อืม อ่ะ แวะชมทั้งส้นทั้งงัว โอ้ตัวนี้ก็เป็นลำปีครับพี่น้อง ตุ่มเต็มเลย บ่ว่าแต่คนแต่สัตว์เนาะ โรคระบาดเข้า ลำปีสกรีน โอ้ผิวดี <laughs> แต่เป็นลำปี เลาะเบิ่งครับพี่น้องครับ ตรวจสอบราคางัวควาย วันนี้
มันเหลือแต่ลูกมัน
โอ้ หำยาน บักใหญ่เลยตัวนี้ ซื้อขายกันไปแล้ว มีแต่ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่า แต่น้ำที่ซื้อ
หมู่หมู่นี่หมู่นี่เพิ่นซื้อตัวจั่งใด แสนสาม
อืม ตัวละหกตัวละหกหมื่นห้าติ
ไล่รถครับแสนสามหมื่นเจ็ดพัน
สะเอ้ยสาม ตัวละสามหมื่นแปด สามหมื่นหกพันสามหมื่นเจ็ดพัน
ตัวละหก
เออ
งัวพี่น้องโลโล
โอ้
สามหมื่นสิ ก็สามแสนสามหมื่น
แสนสามหมื่นตัวละหกหมื่น
แสนสามหมื่นมันก็ต้องตัวละ
ตัวละหกหมื่นเจ็ดติ
แม่น
เออหกหมื่นเจ็ดพัน มันเนื้อมันหลายกว่านั้นหลายหรอกว่า
โอ้ยหลายกว่าเขาซื้อเอิ้นว่าเขาซื้อถูกนะหาขายยากนะ
เออ เออ ผู้หาน้ำบ้านยังหายาก
ซื้อตัวละเจ็ดพันโอ้เจ็ดหมื่นนี่ใครอยู่
ครับ ว่าจั่งใดเจ้
นั่นนั่นนั่นหน้าด่างสองตัวแม็กขายให้อ้ายนี่เคยขายให้นี่
ไส เจ้บ่เด้เขาบ่มา
อันเดมันไปใส่ซุมื้อนี่
มัน
ไอ้บัน
สั่งสั่งนำมัน
นั่นเด้นั่นเด้
มันสั่งนำพ่อค้าทางใดบุ
ตัวละหกพันหาหนึ่งได้
มันบ่ค่อยเข้ามา
หกพันกว่าหนึ่งตัว
นี่บ่
ไปไหน
หน้าแดน
เออน่ะเด่นตัวหนึ่ง
อืมหกพันห้า
ตัวละหกพันหา
ตัวละหกพันห้า
ครับกะทิรถการน้ำมันให้อยู่เนี่ย
วันนี้อะไรสามพันห้า
อืม หกพันห้า บ่ทันได้ต่อเลาซั้นดอกเลาฮ้องหกพันห้า
สามพันห้า
เออย่างเลาะย่างเลาะ ดีดดองซะล่ะ อืม อ่า สนามจื้นครับพี่น้อง คนซื้อก็หลายอยู่ดอก แต่เลาะบ่หลายมื้อนี้ รู้สึกว่ามีฝนมาหลาย คนก็เลยบ่ค่อยเข้ามา อ่า ย้าน จักบาทล่ะครับเนี่ย หมื่นหมื่นหมื่นหกหรือเจ็ดก็ว่างั้น หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท เป็นซาเล่ โอ้เนื้อคือสิโพดแต่ว่า